สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
นายชาคินอินอิ่มวรปราชญ์ในอำเภอหล่มสักเป็นประธานเปิดงานตลาดนัดข้าวเปลือกปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสสาขาดงขวางตำบลน้ำชุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนางสาวจัญญวรรณอ้วนตาผู้อำนวยการกลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้ากล่าวรายงานพร้อมด้วยนายสุพลศรีทับทิมพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมนายสุพลศรีทับทิมพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าเพชรบูรณ์มีผลผลิตข้าวประมาณ หกถึงเจ็ด แสนตันต่อฤดูการผลิตและรัฐบาลมีโครงการประกันรายได้เกษตรกรในพืชสามชนิดประกอบด้วยข้าวเปลือกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และมันสำปะหลังในส่วนของตลาดนัดข้าวเปลือกนั้นเป็นมาตรการเสริมเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดกลไกการตลาดเกิดการแข่งขันและเป็นธรรมเรามีเครื่องชั่งเครื่องวัดความชื้นที่มีมาตรฐานมีการเชิญผู้ซื้อเข้ามารับซื้อหลายรายขณะเดียวกันโครงการประกันรายได้ราคาข้าวที่ออกมาในช่วงนี้คือข้าวเปลือกเจ้าความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลประกันรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อตันข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าประกันราคาที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันนอกจากนั้นยังมีค่าช่วยเหลือเก็บเกี่ยว สองพัน บาทต่อไร่สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับเกษตรอำเภอและยังมีมาตรการของสหกรณ์การเกษตรซึ่งยังต้องรอรายละเอียดที่จะมาช่วยเหลือเกษตรกรอีกส่วนหนึ่งด้วยทางนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์จัดทำโครงการตลาดนัดข้าวเปลือกปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า เพื่อแก้ไขปัญหาราคาข้าวเปลือกตกต่ำและเพื่อให้กลไกการรับซื้อข้าวเปลือกของเกษตรกรมีการแข่งขันทางการค้าทำให้เกษตรกรมีช่องทางเลือกมีอำนาจในการต่อรองการขายสินค้าเกษตรมากยิ่งขึ้นและเป็นแหล่งกลางในการซื้อขายข้าวเปลือกที่ให้ความเป็นธรรมทางด้านราคาการชั่งน้ำหนักและการตรวจสอบคุณภาพสินค้าเกษตรรวมถึงการพัฒนาเกษตรกรให้ได้เรียนรู้การซื้อขายแบบตลาดกลางเพื่อเป็นฐานในการพัฒนาระบบตลาดเป็นแรงกระตุ้นให้เกษตรกรหันมาสนใจในการพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพข้าวเปลือกอย่างจริงจังให้เป็นที่ต้องการของตลาดโดยกำหนดการจัดงานจะมีขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธกส สาขาดงขวางตำบลน้ำชุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์โดยเปิดการซื้อขายข้าวเปลือกตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทุกวัน
ปุ๋ยตามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด